สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนแคปิตอลนะครับผมแซมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับแซมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับผมเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับตอนนี้นะเป็นรีโว่4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับเป็น เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนะครับรุ่น Mid นะครับผม หลังคาแคดดี้บอยทรงเสมอหัวเก๋งนะครับคันนี้นะ แล้วคันนี้แซมบอกเลยว่าราคาน่าสนใจมากแล้วก็ไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยนะครับ ล้างลอกสติกเกอร์ส่งมอบได้เลย สวยจริงครับคันนี้นะ นี่ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับผมมาให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์น้อยครับคันนี้ 112,850 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคาน่าสนใจครับ 454,000 บาทนะครับผมคันนี้นะเป็นได้ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผม ไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยรถเดิมทั้งลำช่วงล่างสะอาดขาวจั๊วมาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะ จองก่อนได้ก่อนนะครับแนะนำด่วนๆคันนี้นะครับไปไวแน่นอนมาไปดูกันนะครับผมนะ นี่ไฟหน้านะฮาโลเจนนะครับผมมา ดู นะ หม้อน้ำสวยมากนะดูห้องเครื่องนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ รถวิ่งแต่ในเมืองนะครับ ไม่มีในส่วนของขี้ดงขี้ดินเลย นะดูอ่ะให้ดูอีกทีนึง นะดู เพียงแค่ฝุ่นเนี่ยนะครับนี่คือยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับ นะอ่ะดูฝาก่อนเลยอ่ะ ดูชัดเจนนะครับ นี่ซอกต่างๆลูกสวยมาก นี่ สติกเกอร์มก แผ่นเพจนะครับออกัสปี20ชัดเจนนะครับแล้วดูแก้มซ้ายเขานี่ดูเห็นไหม โตต้าชัดเจนนะครับแก้มเดิม นะครับ สีขาวด้านในไม่เงานะครับคานไม่เงาเลยฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมเลย นะนี่ L ชัดเจนมากนะครับนี่หม้อน้ำไม่เคยขยับนะ ให้ดูนะครับ คานสวยมากรูกลมๆคมๆพุกยึดต่างๆอยู่ครบนะครับเห็นไหม นี่ต่างๆสติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้าชัดเจนมากนะครับนี่สวยไหมเนี่ยเห็นไหม สวยมากนะครับ มาให้ดูช่วงล่างสนิมไหมไม่มีเลย เห็นไหม ถ้าช่วงล่างเป็นสนิมพวกเนี้ยไปหมดแล้วมันจะลามขึ้นมาที่ น็อตเครื่องยนต์แล้วนะครับผมแล้วดูฝา นี่ฝาโตโยต้าชัดเจนนะครับ หัวน็อตสวยมาก นี่ตัว R สวยมากนะครับ ดูแก้มเนี่ย สวยมากนะครับ นี่ ให้ดู ซิลิโคนหรือยาแนวไล่มาเอาเล็บจิกไปเนี่ยรอยเล็บนะครับเนี่ยสติกเกอร์ใสยังมีอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยอาร์คสวยมากบอกเลยคันนี้สวยเลยนะครับผมมา ดูหล่อแบบเต็มๆหน่อยนะครับ มาให้ดู นี่ นะ ไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยล้างส่งมอบได้เลยนะครับบอกเลยนะอันนี้ นะครับผมแล้ว ดูยางก่อน ดูสะพานยางเห็นไหม หนามากนะครับเนี่ย นะหนามากเนี่ยดูช่วงล่างเห็นไหม แล้วแซมจะบอกยางปีใหม่มากยางกู๊ดเยียนะครับปี225ปี25สัปดาห์ที่29ยางเพิ่งเปลี่ยน เมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมาเองเนี่ยสวยมากเนี่ยลอกสติกเกอร์ก็จบละจบเลยนะครับให้ดูภายใน เนี่ยดูเบาะผ้า เนี่ยไม่ขาดเลยแล้วก็พลาสติก ที่เบาะไม่แตกด้วยเห็นไหมเนี่ยไม่แตกเลยนะครับนี่ให้ดูนะ กุญแจรีโมทก็ครบอีกต่างหากเนี่ยครบเลย แก้มสวยมากนะครับเนี่ยแก้มสวยแล้วก็ด้านข้าง พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะครับอันนี้พับมือนะแต่ปรับไฟฟ้ากระจกอัตโนมัติเฉพาะบานคนขับนะครับ แล้วแซมให้ดูพวงมาลัยด้วยความที่พอเป็นรุ่นมิดเนาะพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบ multifunction แล้วนะ เนี่ย รับเสียงรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของหน้าจอ เรือนไมล์พอเป็นรุ่นมิดเห็นไหมเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลละเนี่ยจะเป็นแบบนี้ละเห็นไหมปรับอะไรต่างๆได้ ไมล์ 112,850 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะไม่เยอะเลยนะมาให้ดูก่อนจมน้ำไหม ดูเลยเห็นไหม นี่ เดิมๆ mark อะไรต่างๆเดิมๆไม่เป็นสนิมนะครับดู นะครับ ดูต่อ ไล่มาเห็นไหมชัดเจนนะ โอ้สวยจริงนะครับบอกเลยว่าสวย นะครับ ให้ดู ด้านข้างอีกนะสวยนะ นี่แล้วก็ดูสติกเกอร์ ยางเห็นไหมไม่เคยแกะไม่มีรอยแกะนะครับเนี่ยหัวน็อตสวย สติกเกอร์เติมลมยางไนโตรเจนเห็นไหมหมด warranty นู่นปี70นี่เดือน3วันที่22เนี่ย70อีก2ปีอ่ะรถยางมันเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับสมุดรับประกันยังมีอยู่เลยเนี่ยอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวให้ดูนะดูซอกประตูไหม ไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนี่ สวยจริงอ่ะดูภายในหน่อย นะนี่ เรือนไมล์เต็มๆแบบนี้นะเนี่ยหน้าจอต่างๆนะอันนี้จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับแต่ไม่มีกล้องถอยนะ ไม่มีกล้องนะเป็นระบบสัมผัสแต่ไม่มีกล้องนะครับ แล้วก็นี่หน้าจอในส่วนของตัวแอร์ก็เป็นมาตรฐานปกติเกียร์อัตโนมัตินะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยเจ๋งเลยนะครับ Eco Mode Power Mode นะให้ดู นี่ Eco Power นะประมาณนี้นะครับผมนี่เนี่ยสวยที่เท้าแขนสวยเลย นะครับมาที่แซมบอกมาดู ที่ยางเพิ่งเปลี่ยนเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือน3ที่ผ่านมาเอง ไม่ใช่ warranty หมดปี69นะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนมา เนี่ย เพิ่งเปลี่ยนกันยา22กันยา68โอ้โหเนี่ยใหม่จริงเนี่ยสมุดรับประกัน เนี่ย เคมยางฟรี บาดบวมแตก เนี่ยเห็นไหมอีก1ปีเนี่ยเจ๋งเลยบอกเลย นะครับ ปี 2020 นะครับนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกวงเล็บมีหลังคานะ150แรงม้านะครับ อาคเนแคปิตอลนะ ภาษีนะครับ 8,049 บาทนะครับตอนนี้นะถ้าซื้อในนามบุคคลธรรมดาก็ 4,000 บาทหาร2ไปนะครับสวยสวยเลย เจ๋งเลยนะครับอ่ะให้ดู เนี่ย ยังสะอาดอยู่เลยนะครับผม มาดูด้านหลัง เนี่ย ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับมา ให้ดูนี่นะมาร์กอะไรต่างๆสวยไหม สวยงามนะเห็นไหม แล้วก็ให้ดูชัดเจน นะครับสวยแล้วก็เหล็ก ประกบกัน3ชิ้นนะครับไม่มีรอยปูด นะครับเห็นไหม ไม่มีสีโป๊ะนะครับปูดไม่มีเลยนะ สวยจริง นะ มาก็มีที่เท้าแขนนะใส่แก้วได้2ตำแหน่ง นะครับผม มาดูกระบะท้ายเห็นไหมชัดเจนนะครับนี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ย ชัดเจนนะเนี่ยเดิมถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยไอ้พวกนี้หายไปละนะครับเดิมๆนะครับ มาดูคัสซีเห็นไหม ไม่มีสนิมเลย เนี่ยสวย นะครับสวยเลยนะครับคัสซีสวยมา ดูด้านท้ายเต็มๆหน่อยหล่อๆหน่อย แล้วเดี๋ยวแซมพาไปดูช่วงล่างถ้อยเสียขาวมาก เนี่ยขาวไหมให้ดูก่อน เนี่ยเพลา แหนบเนี่ยสวยจริงๆนะบอกเลยสวยจริงนะครับมาดูด้านท้ายหน่อย แม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลย เห็นไหมเนี่ยดูแม็กไลเนอร์ใหม่มาก นะ ผ้าหลังคาเนี่ยขาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็ดู สวยนะเห็นไหม สวยงามนะครับเดิมนะ เนี่ย สวยๆเลยนะดูอีกฝั่งเหมือนกันเป๊ะ นะครับ 4R เนี่ยสวยงามนะครับ ไม่ต้องเคลมเลยนะครับล้างส่งมอบขัดสีส่งมอบได้เลยนะ เห็นไหม ถ้าสนิมขึ้นเนี่ยพวกรอยเชื่อมที่หัวน็อตเนี่ยพวกเนี้ยรอยเชื่อมพวกเนี้ย ก็จะมีสนิมละนะครับผมมา แล้วลูกกระบะอีกสวยนะเห็นไหมลูกกระบะ สวยปะเนี่ยสวยนะ นี่ นะ ดูให้ดูก่อน สวยๆเลย เดิมจริงๆนะ เดิมจริงๆนะบอกเลยว่าเดิมจริงๆนะครับ มา โอ้ดูยิ่งฝั่งคนนั่ง เห็นไหม ไม่ยุบเลยตึงเปี้ยนะพลาสติกไม่แตก สวยสวยงามนะครับ ให้ดึงให้หมดนะดึงดูให้หมดเลย นะเนี่ย ชัดเจนนะครับ ซอกอะไรต่างๆสวยนะเห็นไหม เนี่ย ฝั่งคนนั่งก็ไม่เคยถอดเลยเห็นไหมประตูต่างๆนะครับซอกอะไรต่างๆสวยงามมากนะครับสวยจริง นะแอร์แบ็ก2ลูกนะครับคันนี้แอร์แบ็ก2ลูก นะครับถ้าคันนี้ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนาะ ก็เป็นเกรด4ครับเอาง่ายๆเต็มสุดบอกเลยสวยจริงคันนี้นะ ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะอยาก จองหรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะครับ 086-354-3692 นะครับ รีโว่4ประตูเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับรุ่น 2.4 ตัวมิดนะครับ ไมล์ 112,000 กิโลเมตรนะครับราคา 454,000 บาทซื้อเงินสดไม่มีบวกVAT 7% นะครับผม เอารับราคานี้ไปเลยนะใครสนใจโทรมา 086-354-3692 นะครับผมไปแล้วทุกคนฝากไว้ด้วยนะคันนี้ไปเร็วแน่นอนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ